สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ กาแฟเนาะค่ะเนาะ กาแฟค่ะกาแฟ เพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ กินกาแฟกับเต๋อนี่ค่ะ ไข่ต้มต้มไข่ กล้วยครึ่งลูก มาเด้อ อาหารเช้าวันนี้เนาะค่ะเนาะ อ่ะ ซดกาแฟกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ย กาแฟก็หอมกันนะคะ ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ ตามด้วยพี่ไข่ค่ะ ข้างๆกับแฟนเอ้ยนั่งอ่านหนังสือพิมพ์กินอาหารเช้าไปต่างคนต่างคนละมุมนะคะเด้อ ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะตื่นขึ้นมากัน นั่งนำโต๊ะเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละข้าง เพิ่นก็อ่านหนังสือพิมพ์มันไป เอ้ยก็กินกาแฟนำเนาะค่ะเนาะคุยกันไปนำมื้อนี้อากาศดีค่ะข้างนอกเป็นอากาศแดดออกเสื้อแว่นตานี่ก็คือมันแสงมันอันนั้นเนาะค่ะเนาะแสงเข้าตาว่ามาเป็นตายีเสือว่างั้นเถอะปะถ้าอัดคลิปกันเลยเสือค่ะบางคนว่าเราเจ้าคืออันอันนั้นบ่แม่นเด้อค่ะเอ้ยก็มีสาเหตุประจำของเอ้ยเนาะค่ะเนาะระบบร่างกายว่างั้นเถอะปะอะไข่ต้มสามนาทีค่ะบ่ได้เสิร์ฟเกลือนะคะเด้อของแฟนเอ้ยกระปอกคือพันนั้นต้มคือไข่ข้างในมันแข็งค่ะพันบ่กินแบบนี้ไข่ที่มันบ่แข็งตัวข้างนอกข้างในพันบ่กินก็ของเอ้ยก็เอาออกก่อนเนาะค่ะเนาะตั้งนาฬิกาไว้สามนาทีก็ฮอดเวลาก็เอาออกว่างั้นเถอะปะนี่ค่ะเบิ่งเด้งดึงเด้งดึงมาอืม บาดแซ่บ ตามด้วยกาแฟดำค่ะ โอ้ย มีแฮงขนาด แดดออกข้างนอกก็สดชื่นนะคะมื้อนี้ อากาศประมาณนั้น เห็นกรมอุตุเพิ่นว่าประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส เอ้ยว่าเอ้ยน่ะไปย่างข้างนอกกับแฟนเอ้ย ถ้าว่ากินอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะนี่มื้อนี้มันเป็นวันหยุดเนาะค่ะเนาะ ย่างออกกำลังกายกันจักหน่อยค่ะ กาแฟก็หมดไปแล้วหนึ่งถ้วย ไข่หนึ่งลูก กล้วยครึ่งหน่วยเนาะค่ะเนาะ เออ Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนที่มาทักทายกันค่ะ มื้อใหม่วันใหม่ก็มีความสุข ดูแลสุขภาพร่างกายเนาะค่ะเนาะ แข็งแรงกันทุกคนทุกครัวเรือน แล้วก็พ้อกันมื้อ มื้อหน้าแล้วก็คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ